มาเด้อมาเด้อดวงพยากรณ์มาแล้วเด้อฟ้าวมาฟังกันเด้อ ดวงหน้าที่การงานก็มี ดวงความรักก็มี ดวงสุขภาพก็มี ดวงโชคลาภก็มีฟ้าวมาฟังกันเด้อ เดี๋ยวก่อนหมู่เจ้าเข้ามาฟังดวงหมู่เจ้าอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกันแหน่เด้อ
ต่อไปสิเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีธนู คนเกิดราศีธนูคือคนเกิดวันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่สิบห้ามกราคมเด้อ คนเกิดราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์สิเป็นจังไดเดี๋ยวเรามาเบิ่งภาพรวมก่อน เออ คนเกิดราศีธนูในเดือนนี้ โอเคมากๆเด้อ โอเคมากๆสิมีชื่อเสียง สิมีชื่อเสียงมีความก้าวหน้าดีเด้อ แจ๋วมากเลยในเดือนนี้ มีมีชื่อเสียงมีความก้าวหน้าดีแต่ว่าก็ต้องมีอุปสรรคแหน่จักหน่อยธรรมธรรมดา คนเฮาเฮ็ดหยังมันก็ต้องมีอุปสรรคจักหน่อย แล้วอาจจะมีการเดินทางเด้อในในเดือนนี้เด้อ มีมีมีโอกาสเดินทางนำแล้วก็มี มีงานแบบสัมพันธ์น่ะ แต่ว่าจังใดก็นำจังใดมันก็นำชื่อเสียงนำเหมือน ความก้าวหน้ามาให้เด้อจังใดก็สู้ๆเด้อในเดือนกุมภาพันธ์เด้อ หน้าที่การงานเป็นจังไดของคนเกิดราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์ อาจ อาจจะมีงานเร่งด่วนงาน ยากเข้ามาแหน่จักหน่อยเออ ให้เฮ็ดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเออจังซี่นะ แต่ว่าบ่ต้องย้านประสบความสำเร็จดีประสบความสำเร็จดีก้าวหน้าดีอืม สร้างชื่อเสียงให้เฮาได้เพราะว่าเฮาเป็นคนเฮ็ดงานเร็วอยู่แล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจสิ เมื่อยแหน่จักหน่อย จังซี่นะอาจสิเมื่อยแหน่จักหน่อย อาจคือเออคือ ก็บ่จังซั่นจังซี่แต่ว่ามันก็เฮ็ดไปเฮ็ดไป เฮ็ดไปมีงานมาก็ดีแล้ว อาจสิ เรื่องการเรื่องงานนี่ก็ให้ระวังแหน่จักหน่อยเพราะว่า ในที่ทำงานนี่อาจจะมีคนบ่พอใจเฮาก็ได้ เด้อ อาจจะมีคนบ่พอใจเฮาก็ได้ให้ระวังความขัดแย้งแหน่จักหน่อย เพราะว่าอย่างเพราะว่าเฮาเฮ็ดงานเร็วเฮาเฮ็ดงานปุ๊บปั๊บ หนึ่งก็คือ ขัดผลประโยชน์ สองก็คืออิจฉาอิหยังประมาณนี้นะแต่ว่าก็ระวังระวังไว้เด้อเรื่องงานแต่ว่า มีมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสก้าวหน้ามีมีโอกาสมีชื่อเสียง เรื่องเงินเป็นจั่งใดเรื่องเงินเนี่ย โอ้หาได้หาได้ดีหาได้คล่องหาได้ง่ายหาได้หลาย แต่ว่าให้เมื่อยคักๆเมื่อยอีหลีเออเพราะว่าเมื่อยหยัง เมื่อยมันมันก็เมื่อยมา มานำกับการงานนั่นแหละคืองานมันเข้ามาเร่งด่วนเข้ามาแบบฉับพลันนะ แต่ว่าบางทีก็รัดกุมเรื่องเงินเรื่องทองเด้อ เรื่อง บิลค่าใช้จ่ายอิหยังต่างๆนั่นก็ให้มันรัดกุมรอบคอบเด้อ การใช้เงินเนี่ยได้หลายก็จริงแต่ว่าก็ให้ใช้จ่ายรัดกุมเด้อ เรื่องสุขภาพเป็นจั่งใด เรื่องสุขภาพเนี่ย สิเมื่อยแล้วก็ใจร้อนหงุดหงิดอ่า บางทีอาจถึงขั้นระเบิดอารมณ์ เด้อ สุขภาพของคนเกิดเอ็น ราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์ คือระเบิดอารมณ์เพราะว่าคนอื่นบ่ได้ดังใจเฮานะ คนอื่นบ่ได้ดังใจเฮาจังใดจังใดก็ ระวังอารมณ์จิตใจเจ้าของนี่เด้ออย่าให้ อย่าให้มันไอ้เกินเลยไปหลายเดี๋ยวคนอื่นเขาสิสร้างเฮาใช่นะ ความฮักเป็นจั่งใดของคนเกิดราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์ คนฮักเนี่ย เอาบอกเลยสิแล้วกัน ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอย่าใจร้อนใส่กันอย่าใจร้อนใส่กัน ต่างเพราะว่า เจ้ามีงาน ที่เฮ็ดต้องเฮ็ดเร่งรีบเร่งด่วนเฮ็ด ฉับพลันนะทำให้เจ้าหงุดหงิดนะ แต่ว่าก็อย่าไป อย่าไปใส่อารมณ์กับคนฮักเด้อเพราะว่าเขาบ่ฮู้เรื่องนำ เขาสึกเขาก็คอยเป็นกำลังใจให้เจ้าล่ะแต่ว่าเจ้าอย่า ไปใส่อารมณ์กับเขาอย่าไปหงุดหงิดกับเขา เดี๋ยวมันเสียน ทะเลาะกันได้เด้อเรื่องความ เรื่องความฮักนอกเหนือจากนั้นก็บ่มีหยังดอกอืมดีๆครับผมจังใดก็เป็นกำลังใจให้คนเกิดราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์เด้อ สวัสดีครับ
หมู่เจ้าพากันฟังดวงแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อ ไผกดขอให้ถูกหวยงวดนี้เด้ออย่าลืมเด้อไปก่อนเด้อฮักเด้อจุ๊บๆ